สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ มาพูดคุยกันเรื่องเบรก จิฟฟี่นะครับ ก็คือว่า เมื่อวานนี้ รถ ขับมาใช้งานปกตินะครับ แต่ว่า เมื่อวานนี้ มาซ่อมหม้อลมนะครับ ซ่อมหม้อลม พอประกอบเสร็จ ลมไม่มีนะครับ ไม่รู้มันหายไปไหน ก็ยังงงๆอยู่นะครับ คือก่อนหน้านี้ก็ขับมาปกตินะครับ แค่ลมมันออกนะครับ ก็เลยซื้อชุดซ่อมหม้อลมมาเปลี่ยนนะครับ ก็ทำการ ไล่ระบบลมดูนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็เมื่อวานก็ ไล่ตรงที่มาจาก ปั๊มลมนะครับ ก็ลมก็มาปกตินะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตัวจามนะครับ ตัวจามนี่ ตรงท่อออก ก็มีลมนะครับ ก็มีลม ออกนะครับ อันนี้ สายนี้จะเป็น สายที่ไปหาเครื่องนะครับ ก็คือเวลาสตาร์ทเครื่อง เอามืออุดดูนะครับ ถ้ามันมีลมออก แสดงว่าตูดตัวจามเสียนะครับ เนี่ยตูดตรงนี้นะครับ คือปกตินี่ เวลาลมไม่มีหรือกำลังปั๊มลมนี่ลมจะไม่ออกตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไปหาเครื่องนะครับวนกลับไปหาเครื่องนะครับ ก็ยังงงๆอยู่ครับเมื่อวาน ก็ไล่ไปไล่มาก็ ไปเจอ ตรงข้างหน้านะครับ ก็คือเสียงมันเบามากนะครับมันไม่ค่อยได้ยินนะครับ ก็ ไล่มาจนถึงตัว แป้นเบรกนะครับ แป้นเบรก พอจับดูนี่ มีลมออกนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะ เป็นที่แป้นเบรกนะครับมีลมออก มันก็เลยทำให้ ในระบบไม่มีลมนะครับ ปั๊มมาก็จะออกตรงนี้หมดนะครับ เดี๋ยวก็ จะทำการถอดนะครับ ถอดเอามา วิจัยดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่มัน ไม่มีลมใน ระบบนะครับ คือเมื่อวานก็หานานพอสมควรนะครับมันไม่มีที่ออกนะครับ เดี๋ยวเราลอง ถอดแป้นเบรกออกมาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง การติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แป้นเบรกใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้มืดตึ๊บเลย มองอะไรไม่เห็นเลยครับค่ำแล้วครับ คือใส่ตอนแรกนี่มันก็ไม่มีลมเหมือนเดิมนะครับ ได้ช่างแชมป์โคกพยอมนะครับ ที่แนะนำให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับคือให้ลองสลับสายดูนะครับ ลมก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับ อยู่ดี ได้ลองแล้วครับ เตะหัวทิ่มเลย โอเคครับผ่าน